ยิ่งเขาเงียบ ยิ่งไม่มีคำอธิบายใด ยิ่งทำให้คนอยากรู้ว่า ข้างในหัวใจเขาคิดอะไรอยู่ คนเงียบไม่ได้ไร้ความคิด แต่เก็บรายละเอียดแทบทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา เขาไม่พูดมาก แต่ทุกคำที่พูดมักจะชัดเจนและมีเหตุผล เขาอาจไม่ใช่คนที่ทำให้บรรยากาศครึกครื้น แต่เขาคือคนที่สังเกตทุกจังหวะของความรู้สึกในห้องนั้น เขาไม่ได้เงียบเพราะไม่กล้า แต่เงียบเพื่อเลือกพูดในเวลาที่เหมาะสม หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคนเงียบเป็นคนเฉยชา แต่หากได้ลองพูดคุยจะรู้ว่าภายใต้ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกลึกซึ้ง และเมื่อเขายอมเปิดใจ คุณจะพบโลกอีกใบที่ไม่เคยเห็นจากใครคนอื่น ความเงียบทำให้เขามีพื้นที่ว่างสำหรับการฟัง เขาไม่รีบตัดสิน ไม่รีบสรุป และไม่รีบพูดเพียงเพื่อเติมช่องว่างในบทสนทนา บางครั้งคุณอาจรู้สึกเหมือนเขาห่างไกล แต่ความจริงแล้วเขาอยู่ใกล้มากกว่าใคร เพราะเขาจับตาทุกอย่างแม้ในขณะที่ไม่ได้พูดอะไรเลย ความเงียบของเขาไม่ได้เกิดจากการไม่มีอะไรจะพูด แต่เกิดจากการมีบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดจะอธิบายได้ เขาไม่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ ไม่ต้องการเป็นจุดสนใจ แต่เมื่อเขาเดินผ่าน คนจะรู้สึกว่าบางอย่างในอากาศเปลี่ยนไป ทุกการเคลื่อนไหวของเขาช้าและมั่นคง ทุกการมองเหมือนกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เขาไม่แสดงอารมณ์ชัดเจน แต่ใครที่เข้าใจจะรู้ว่าเขาซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองมากแค่ไหน คนเงียบมักถูกมองข้าม แต่มักเป็นคนที่ใครหลายคนกลับไปคิดถึง แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เพราะสิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่คำพูด แต่คือความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะลืม และนั่นคือเสน่ห์ที่ไม่มีเสียง แต่กลับดังอยู่ในใจคนฟังเสมอ ในโลกที่เสียงดังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจ เขากลับเลือกความเงียบเป็นเกราะป้องกัน เพราะเขารู้ว่า เสียงที่ดังกว่าไม่ได้แปลว่าคิดลึกกว่า มีคนมากมายพยายามพูดเพื่อให้คนยอมรับ แต่เขากลับทำเพียงเฝ้าดู และให้การกระทำเป็นคนพูดแทนตัวเอง บางครั้งความเงียบของเขากลายเป็นกระจกสะท้อนตัวตนของคนรอบข้าง คนที่มั่นใจเกินไปจะเริ่มไม่สบายใจ คนที่ไม่มั่นคงจะเริ่มกังวล แต่คนที่จริงใจจะค่อยๆเข้าใจและอยากรู้จักเขาให้มากขึ้น เขาไม่ได้สร้างกำแพง แต่เขาปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องคัดกรอง ใครที่พอจะหยุดนิ่งพอ จะเริ่มมองเห็นว่า ความเงียบของเขานั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือสนามพลังของความคิดที่แน่นหนา เมื่อคนส่วนใหญ่รีบเร่งจะอธิบายตัวเอง เขากลับรอให้อีกฝ่ายค้นพบ ในโลกที่เต็มไปด้วยคำพูด เขาคือคนที่กล้าส่งผ่านความรู้สึกผ่านสายตาและการนิ่งเฉย เขาอาจไม่ใช่คนที่คุณจะสนใจในวินาทีแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความนิ่งของเขาคือจุดที่คุณกลับมาคิดถึงบ่อยครั้ง โดยไม่รู้ตัว ในช่วงเวลาที่ทุกคนต้องการแสดงออก เขากลับเลือกที่จะสงบ และนั่นทำให้เขาโดดเด่น เพราะในยุคที่ทุกคนตะโกน คนที่เงียบที่สุดกลับเป็นคนที่น่าฟังที่สุด บางครั้งเขาถูกเข้าใจผิดว่าเย็นชา แต่คนที่ได้เห็นเขาในเวลาที่ไม่ต้องปกป้องตัวเอง จะรู้ว่าเขาอบอุ่นอย่างน่าแปลกใจ เขาอาจไม่ใช้คำหวาน แต่การกระทำเล็กน้อยของเขา กลับเต็มไปด้วยความเอาใจใส่ ไม่ต้องพูดว่าห่วง แต่จะอยู่ตรงนั้นเสมอในวันที่คุณไม่เหลือใคร เขาไม่ใช่คนที่ชวนคุยเก่ง แต่เมื่อคุณพูด เขาจะฟังอย่างตั้งใจ เหมือนทุกคำที่คุณพูดคือเรื่องสำคัญ แม้บางเรื่องคุณจะลืมไปแล้ว แต่เขายังจำรายละเอียดได้ทุกตอน และคุณจะเริ่มรู้สึกว่า ความเงียบของเขาไม่ใช่ความห่างเหิน แต่คือพื้นที่ปลอดภัย ที่คุณไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องอธิบายตัวเองให้เหนื่อยใจ เขาคือคนที่แม้จะไม่พูดมาก แต่กลับรู้จักคุณในแบบที่หลายคนไม่เคยเข้าใจ เพราะเขาสังเกตคุณไม่ใช่แค่ฟังคุณ และเมื่อเขาเริ่มเปิดใจ คุณจะพบว่า ข้างในของคนเงียบนั้น มีความอ่อนไหวที่เก็บซ่อนไว้อย่างลึกซึ้ง เขาอาจดูเข้มแข็ง แต่ความเงียบนั้นบางครั้งก็เกิดจากบาดแผล ที่ไม่เคยถูกพูดถึงกับใคร และเขาก็ไม่รู้จะพูดออกมายังไง เพราะไม่มีคำใดอธิบายมันได้หมด แต่คุณจะสัมผัสได้ แม้เขาจะไม่พูดสักคำเดียว บางครั้งคุณอาจจะไม่ทันสังเกตว่า ในทุกครั้งที่คุณล้ม เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้จะไม่พูดปลอบ แม้จะไม่ถามอะไรเลย แต่เพียงแค่นั่งอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่าความรู้สึกปลอดภัยก็เกิดขึ้นอย่างไม่ต้องอธิบาย เขาไม่พยายามเป็นที่รัก เขาไม่เสนอตัว แต่เขามีบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแซง ไม่ต้องเก่ง เพราะเขาจะไม่ตัดสิน เขาจะไม่ขัดจังหวะ และเขาจะไม่รีบบอกคุณว่า คุณควรทำอะไรต่อไป ในความสัมพันธ์ คนเงียบมักเป็นเหมือนเงา ไม่ใช่แสงสว่างจ้า แต่เป็นเงาที่เดินข้างคุณ โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว และถึงแม้เขาจะไม่พูดว่ารักบ่อยนัก แต่คุณจะรับรู้มันได้ ผ่านการกระทำที่มั่นคง ผ่านความเงียบที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เขาไม่ใช่คนที่คุณจะเข้าใจได้ในวันเดียว แต่เมื่อคุณใช้เวลาอยู่กับเขามากพอ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งลึกซึ้งที่สุดในชีวิต มักไม่ใช่สิ่งที่อธิบายได้ง่าย ฮ่าฮ่าบางคนจากไปโดยทิ้งเสียงไว้เต็มห้อง แต่เขาอาจเป็นคนที่เดินจากไป โดยทิ้งความรู้สึกไว้ในใจคุณตลอดชีวิต และคุณจะนึกถึงเขาเสมอ แม้จะไม่มีข้อความจากเขา ไม่มีเสียงเรียก ไม่มีคำลา เพราะคนที่เงียบ มักทิ้งสิ่งสำคัญไว้เงียบที่สุด แต่ลึกที่สุดเสมอ ในวันที่โลกเร่งรีบ เสียงมากมายพยายามแย่งพื้นที่ คนเงียบกลับเลือกถอยออกมา ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่เพราะเขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรจะพูดออกไป เขาเชื่อว่า ความคิดที่ลึกที่สุดต้องใช้ความเงียบในการฟัง ไม่ใช่การแทรกแซง คนเงียบคือคนที่มักมองเห็นความเปลี่ยนแปลง ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง เขาจับอารมณ์ในห้อง ก่อนที่ใครจะรู้ตัวว่าอะไรผิดไป เพราะเขาไม่วุ่นวายกับเสียงรอบข้าง เขาเลยมีพื้นที่ในใจพอ ที่จะคิดวิเคราะห์และค่อยๆเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม ในโลกธุรกิจ ในความสัมพันธ์ ในเวลาที่ตัดสินใจสำคัญ คนเงียบคือคนที่ใครหลายคนหันไปมองหา เมื่อความวุ่นวายเริ่มครอบงำทุกอย่าง เขาไม่ใช่คนที่ตะโกนว่าตัวเองเก่ง แต่หลายครั้งเขาเป็นคนที่เปลี่ยนเกม โดยไม่ต้องส่งเสียงอะไรเลย เขาเดินช้า แต่ไม่เคยหลงทาง เขาไม่รีบพูด แต่เมื่อพูด กลับมีน้ำหนักมากกว่า100คำที่พร่ำพูดไปมา คนเงียบไม่ได้พยายามเก็บตัวเพื่อหลีกหนีโลก แต่เขาอยู่เงียบ ฮ่าฮ่าเพราะเขากำลังเก็บพลังไว้ใช้ในเวลาที่ถูกต้อง ความเงียบของเขาไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือห้องที่เต็มไปด้วยเครื่องมือ พร้อมจะใช้เมื่อถึงเวลา และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนเงียบจึงน่าค้นหา เพราะเขาไม่ได้เปิดเผยทุกอย่าง เขาไม่รีบบอกคุณว่าเขาเป็นใคร แต่เมื่อคุณได้เห็น คุณจะไม่มีวันลืม มีหลายครั้งที่เขาอยากพูด อยากอธิบายว่าเขารู้สึกยังไง แต่เขาไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เพราะเขาไม่ได้กลัว เขาแค่ไม่อยากให้คำพูดทำลายความรู้สึกดีที่เกิดขึ้นจากความเงียบระหว่างกัน เขาเคยพูด แต่ทุกครั้งที่เขาเปิดใจ เขามักถูกเข้าใจผิด จึงค่อยๆเลือกเงียบ เพราะความเงียบ แม้จะไม่ถูกเข้าใจ แต่มันก็ไม่ทำให้ใครเจ็บ เขาฟังทุกอย่างที่คุณพูด แม้กระทั่งคำพูดที่คุณคิดว่าไม่มีใครจำได้ เขาเก็บมันไว้ในใจ และตีความมันอย่างช้า ฮ่าฮ่าเพราะเขาไม่ได้สนใจแค่เนื้อความ เขาสนใจน้ำเสียงแววตาและความเปลี่ยนไปของคุณ เขาไม่ถาม แต่เขารู้ว่าคุณไม่สบายใจ เขาไม่พูดปลอบ แต่เขานั่งข้างคุณได้นานเท่าที่คุณต้องการ ไม่เร่ง ไม่ผลัก ไม่หายไป คนเงียบไม่ใช่คนที่ไร้ความรู้สึก แต่คือคนที่มีความรู้สึกลึกเกินกว่าจะถ่ายทอดด้วยคำง่าย ฮ่าฮ่าเขารักอย่างเงียบ ห่วงใยอย่างเงียบ เสียใจอย่างเงียบ และหายไปอย่างเงียบ จนกว่าคุณจะรู้ตัวว่าคุณคิดถึงเขามากแค่ไหน บางครั้งเขาอยากจะพูดว่า เขาอยู่ตรงนี้ เขาไม่ไปไหน แต่เขากลัวว่าถ้าพูดออกไป คุณจะเปลี่ยนไป เขาเลยเลือกที่จะเงียบ เงียบอย่างมีความหมาย เงียบเพื่อให้คุณได้ฟังหัวใจตัวเอง โดยไม่ต้องมีเสียงของเขาเข้าไปแทรก และหากวันหนึ่งคุณหันกลับมา เขาอาจจะยังอยู่ หรือไม่ก็จากไป แต่เขาจะไม่มีวันกล่าวโทษคุณเลย เพราะเขาเข้าใจตั้งแต่แรก ว่าไม่ใช่ทุกคน จะมองเห็นคุณค่าของความเงียบ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินมัน คนเงียบมักไม่อวดเก่ง ไม่ชี้นิ้ว ไม่แสดงออกว่าเขารู้มากแค่ไหน แต่เมื่อคุณอยู่ใกล้เขานานพอ คุณจะเริ่มเปลี่ยนตัวเอง โดยไม่รู้ตัว เขาไม่สั่งสอน แต่เขาทำให้คุณอยากฟัง เขาไม่ชี้นำ แต่เขาทำให้คุณอยากเดินตาม เขาไม่ออกคำสั่ง แต่เขาทำให้คุณรู้สึกว่า คุณควรรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำ คนเงียบคือกระจก เขาสะท้อนสิ่งที่คุณเป็น โดยไม่ตัดสิน และในกระจกเงียบใบนั้น คุณจะเห็นด้านที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน เขาไม่ใช้คำพูดเพื่อเปลี่ยนคน แต่เขาเปลี่ยนคนได้ เพราะเขาไม่เร่ง เขาแค่รอ และคอยอยู่ตรงนั้น ในจังหวะที่คุณพร้อมจะเปลี่ยนด้วยตัวเอง คนแบบนี้ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งสงบ ยิ่งเงียบยิ่งมีพลัง เขาทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น โดยไม่รู้ว่าทำไม แต่คุณรู้แค่ว่า เขาไม่พูด แต่เขาสื่อสารกับคุณ ผ่านความเงียบ และบางที ความเงียบนั้นก็เปลี่ยนชีวิตคนได้มากกว่าเสียงตะโกนพันคำ สิ่งที่เขาทำให้คุณเรียนรู้ ไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่คือศิลปะของการฟัง ศิลปะของการเข้าใจ โดยไม่จำเป็นต้องเข้าไปควบคุม เขาสอนให้คุณรู้ว่า ความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ใช่การทำให้คนอื่นคล้อยตาม แต่คือการกล้าที่จะเงียบ แม้เมื่อทุกคนรอบตัวตะโกน เขาไม่เคยขอให้ใครเข้าใจ ไม่เคยเรียกร้องให้ใครมองเห็น แต่ความเงียบของเขากลับทำให้หลายคน เริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง คุณอาจเคยผ่านใครมาหลายคน ที่พูดเก่ง ที่น่าหลงไหล ที่ทำให้คุณหัวเราะ แต่คนที่อยู่ในใจคุณนานที่สุด กลับมักเป็นคนที่ไม่เคยพูดอะไรเลย เขาไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้ในเสียง แต่เขาทิ้งไว้ในความรู้สึก และบางที มันก็คือความทรงจำที่ชัดเจนที่สุด เพราะไม่ถูกลบเลือนด้วยคำอธิบาย ไม่ถูกรบกวนด้วยคำสัญญา มันคือบางอย่างที่ลอยอยู่เงียบ ฮ่าฮ่าแต่ติดแน่นในใจ ในวันที่คุณเหนื่อยล้า คุณอาจไม่อยากฟังคำปลอบใจ ไม่อยากได้คำแนะนำ แต่แค่มีใครบางคนนั่งข้าง ฮ่าฮ่าโดยไม่พูดอะไรเลย กลับทำให้คุณรู้สึกว่า คุณยังมีค่า และเขาก็คือคนแบบนั้น เขาอาจเดินจากไปแบบเงียบ ฮ่าฮ่าไม่มีคำลา ไม่มีคำอธิบาย แต่เขาไม่ได้หายไปจากความรู้สึกของคุณเลย และคุณจะเริ่มเข้าใจ ว่าความเงียบไม่ได้เป็นแค่เสียงที่หายไป แต่มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนคุณทั้งชีวิต โดยไม่ต้องพูดสักคำเดียว บางทีเราอาจไม่ได้กลัวความเงียบ แต่เรากลัวสิ่งที่อยู่ในหัวเราะตอนเงียบนั้นมากกว่า เพราะเมื่อไม่มีเสียงภายนอก เสียงภายในจะดังขึ้น ความคิดความรู้สึกความเปราะบาง ทุกอย่างที่เราซ่อนไว้ จะค่อยๆลอยขึ้นมา และนั่นคือเหตุผลที่หลายคนไม่กล้าหยุด ไม่กล้านิ่ง ไม่กล้าอยู่กับตัวเอง แต่คนเงียบ เขาเผชิญกับมันทุกวัน เขาอยู่กับความไม่แน่นอนในใจ โดยไม่หนี โดยไม่พยายามกลบเกลื่อนด้วยคำพูด เขายอมให้ตัวเองรู้สึก โดยไม่ต้องหาข้อแก้ตัว เขาให้น้ำตาไหล โดยไม่ต้องบอกใครว่าเขาเจ็บ และเขาก็เรียนรู้ว่า ไม่ใช่ทุกอย่างต้องพูดถึง ไม่ใช่ทุกอย่างต้องอธิบาย บางสิ่งต้องรู้สึก ต้องยอมรับ และต้องปล่อยผ่านไปในความเงียบ เขาไม่ได้เงียบเพราะหมดแรง แต่เงียบเพราะเขาแข็งแรงพอ ที่จะไม่ต้องอธิบายชีวิตของตัวเองให้ใครฟัง และนั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะเพิ่งเข้าใจในวันนี้ ว่า ความเงียบไม่ใช่จุดจบของการสื่อสาร แต่มันคือระดับที่ลึกที่สุดของการเชื่อมโยงกันโดยไม่ต้องใช้เสียง คุณเคยรู้สึกไหม ว่าในบางช่วงของชีวิต คุณไม่อยากพูด ไม่อยากอธิบาย แม้จะมีใครสักคนถามว่าเป็นอะไร คุณไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด แค่รู้สึกว่าคำพูดไม่สามารถแทนสิ่งที่อยู่ในใจได้เลย และคุณก็เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะปล่อยให้เวลาเป็นคำตอบ เพราะคุณรู้ว่า ถ้าใครสักคนฟังคุณด้วยใจ เขาจะเข้าใจ แม้คุณไม่พูดสักคำเดียว ความเงียบไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่มันคือการจัดระเบียบโลกภายในของคุณ ให้กลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง คุณไม่ได้ต้องการให้ใครยอมรับ คุณแค่ต้องการพื้นที่ว่าง เพื่อให้คุณได้ยืนอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น และนั่นคือสิ่งที่คนเงียบเข้าใจดี เขาเงียบ เพราะเขาเคยผ่านช่วงเวลาที่พูดไป แล้วไม่มีใครฟัง เขาเคยอธิบายทุกอย่าง แต่กลับโดนตัดสินจากสิ่งที่ไม่ได้พูด เขาเรียนรู้ว่า ความนิ่งบางอย่าง รักษาหัวใจได้ดีกว่าคำปลอบใจที่ว่างเปล่า และเขาก็รู้ว่า คนที่เข้าใจจริง ไม่จำเป็นต้องให้เขาพูดอะไรเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เงียบคือพลัง เงียบคือการควบคุม เงียบคือศิลปะ ที่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ แต่ถ้าคุณเคยเงียบด้วยเหตุผลเหล่านี้ คุณจะรู้เลยว่า ความเงียบนั้น จริงแท้แค่ไหน เขาไม่เคยพูดถึงอดีต ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะมันยังจำได้ทุกอย่าง จนไม่กล้าพูดออกมา มีเรื่องบางเรื่อง ที่เขาเลือกจะอยู่กับมันคนเดียว ไม่ใช่เพราะไม่ไว้ใจใคร แต่เพราะเคยพูดแล้ว ไม่มีใครเข้าใจจริง ฮ่าฮ่าเขาเงียบ เพราะเขาเคยเปิดใจ แล้วมันพัง เขาเคยเล่า แล้วถูกหัวเราะเยาะ เขาเคยร้องไห้ แล้วถูกบอกว่าเขาอ่อนแอ ตั้งแต่นั้นมา เขาเรียนรู้ว่า ความรู้สึกบางอย่าง ควรอยู่ข้างใน แม้จะหนัก แม้จะเจ็บ แต่มันก็ปลอดภัยกว่า เขาเดินเข้าห้อง ไม่หวังให้ใครสังเกต เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่าแม้ข้างในแทบล้มทั้งยืน เขารับฟังเรื่องของคนอื่น อย่างเต็มใจ ทั้งที่ในใจของเขา แทบไม่มีที่เหลือให้ตัวเอง และเมื่อใครสักคนพูดว่า คุณเงียบจังเลยนะ เขาแค่ยิ้ม ทั้งที่ข้างในอยากตอบกลับว่า ถ้าคุณรู้ว่าผมต้องเงียบเพื่อปกป้องตัวเองแค่ไหน คุณอาจจะไม่กล้าพูดแบบนั้นอีกเลย แต่เขาไม่พูด เขาไม่โกรธ เขาเข้าใจ ความเงียบของเขาไม่ใช่เกราะที่แข็ง แต่มันเปราะบาง เต็มไปด้วยรอยร้าว ที่ไม่มีใครเห็น เขาไม่ต้องการให้ใครสงสาร เขาแค่ต้องการใครสักคน ที่จะอยู่ตรงนั้น โดยไม่ถาม ไม่เร่ง ไม่บังคับให้เขาพูด เพราะบางครั้ง แค่มีใครบางคน อยู่ข้าง ฮ่าฮ่าในความเงียบ มันก็รักษาได้มากกว่าคำพูดใดทั้งหมด เขาอาจไม่เคยพูดว่าคิดถึง ไม่เคยบอกว่าห่วง ไม่เคยแสดงออกชัดเจน แต่ทุกการกระทำของเขา เต็มไปด้วยคำเหล่านั้น คุณอาจไม่รู้ว่าเขารู้สึกอะไร เพราะเขาไม่พูด ไม่ทวง ไม่ถาม ไม่เรียกร้อง แต่เขาเฝ้าดู เฝ้ารอ และเฝ้าอยู่ข้างคุณ แม้ในวันที่คุณไม่ได้สังเกตว่าเขาอยู่ตรงนั้น เขาอาจไม่ได้ส่งข้อความทุกวัน แต่เขาจำวันสำคัญได้เสมอ เขาอาจไม่พูดคำหวาน แต่เขาอยู่ข้างคุณ ในวันที่คุณร้องไห้หนักที่สุด โดยไม่หนี โดยไม่ถามเหตุผล เขาแค่ยื่นน้ำ วางผ้าขนหนูไว้ใกล้ ฮ่าฮ่าแล้วนั่งอยู่ตรงนั้น เขาไม่ต้องการให้คุณตอบแทน เขาแค่ขอให้คุณมีความสุข แม้จะไม่มีเขาในเรื่องราวนั้นก็ตาม เขารักอย่างเงียบ และเจ็บอย่างเงียบ แต่ก็ยังรัก แม้จะไม่มีชื่อของเขาอยู่ในบทของคุณ และเขาจะไม่บอกคุณว่าเขารัก เพราะเขาแสดงมันให้คุณเห็นทุกวัน ผ่านสายตา ผ่านความใส่ใจ ผ่านการรอคอยโดยไม่ถามว่าเมื่อไหร่ เขาอาจเงียบ แต่ในความเงียบนั้น เต็มไปด้วยเสียงของหัวใจ ที่ดังมาก แต่ไม่มีใครได้ยิน และถ้าวันหนึ่งคุณหายไป เขาจะยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาซื่อสัตย์กับความรู้สึก มากกว่าคำตอบของมัน เพราะสำหรับคนเงียบ ความรักไม่จำเป็นต้องได้มา ขอแค่ได้รู้สึก อย่างแท้จริง ก็เพียงพอแล้ว แล้วคุณล่ะ เงียบเพราะอะไร เพราะไม่อยากพูด หรือเพราะไม่มีใครเคยฟังจริง ฮ่าฮ่าเพราะกลัวว่า ถ้าพูดออกไป มันจะไม่มีใครเข้าใจ หรือเพราะเคยพูดแล้ว แต่ถูกทิ้งไว้กลางความว่างเปล่า คุณเคยยิ้มในวันที่หัวใจพังไหม เคยนั่งฟังคนอื่นทั้งที่ตัวเองอยากระบายมากกว่าไหม เคยอยู่ในกลุ่มคนมากมาย แต่รู้สึกว่าไม่มีใครเห็นคุณเลยหรือเปล่า เคยเงียบ ทั้งที่ในใจเสียงดังแทบขาดใจไหม เราทุกคนต่างมีความเงียบเป็นของตัวเอง บางคนเงียบเพื่อคิด บางคนเงียบเพื่อรอ บางคนเงียบเพราะเหนื่อย บางคนเงียบเพราะเขาเคยดัง แต่ไม่มีใครฟัง และบางที ความเงียบนั้นก็กลายเป็นเพื่อนสนิทที่สุดที่อยู่กับเราในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้าง ฮ่าฮ่ามันไม่ถาม ไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส แค่อยู่ตรงนั้น เบา ฮ่าฮ่าเงียบ ฮ่าฮ่าแต่มากพอเสมอ คุณอาจไม่ต้องพูดออกมา ผมก็ไม่จำเป็นต้องรู้ แต่ถ้าวันไหนคุณรู้สึกว่า โลกเงียบเกินไป คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะยังมีใครอีกหลายคน ที่เงียบในแบบเดียวกับคุณ และเข้าใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด ความเงียบมันไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่มันคือการตั้งใจฟัง ฟังเสียงของตัวเอง ฟังความรู้สึกที่แท้จริง ฟังสิ่งที่คนอื่นมองข้าม ในโลกที่ใครก็อยากพูด ใครก็อยากแชร์ ใครก็อยากมีพื้นที่ คนเงียบกลับเลือกที่จะเว้นที่ว่างให้คนอื่นได้พัก เลือกที่จะถอยออกมา เพื่อไม่ให้ใครต้องเหนื่อยกับการฟังคำที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย และในความว่างนั้น ในช่องว่างเล็กๆ ระหว่างคำพูด เขาได้ยินบางอย่าง ที่คนส่วนใหญ่ฟังไม่ออก เขาเห็นความเศร้าที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม เห็นความกลัวที่ถูกปกปิดด้วยเสียงหัวเราะ เห็นความอ่อนแอที่แสร้งทำเป็นเข้มแข็ง เขาไม่ต้องถาม เขารู้ ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขานิ่งพอที่จะสังเกตและเปิดใจพอที่จะรับรู้โดยไม่ตัดสิน และเพราะอย่างนั้น เวลาเขาพูด ทุกคำจึงมีน้ำหนัก เพราะมันผ่านการฟัง ผ่านการคิด ผ่านความอดทน ผ่านความเข้าใจที่ไม่ใช่แค่จากสมอง แต่มาจากหัวใจ เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือคนที่เปลี่ยนคนอื่นได้ เพียงแค่อยู่ใกล้ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และเมื่อคุณเข้าใจ คุณจะเริ่มเงียบขึ้นทีละนิด เงียบ เพื่อฟัง เพื่อรับ เพื่ออยู่กับสิ่งที่เรียกว่าความจริง โดยไม่ต้องแต่งเติม และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะไม่กลัวความเงียบอีกต่อไป แต่จะยอมรับมัน เหมือนเพื่อนเก่า ที่คุณไม่เคยได้ฟังจริง ฮ่าฮ่า